ก็ทุกอย่างทำ Iron Man มาเกือบหมดแล้วครับ ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ เพราะว่า Iron Man ยังไม่จบแค่นี้ครับครับผม
โอ้โห
Foamcell Pro feeling เนี่ยตัวเนี้ยหนึบแน่นแล้วก็ขับดีมากครับ Iron Man ตอบโจทย์ทุกอย่างครับ เขามีครบทุกเบอร์ครับ และพวงมาลัยนี้เรานิ่งมากด้วยครับ เราขี่เอา feeling ให้มันสบายที่สุดนะครับ
ดีทันที
ตอนนี้ก็ จะขับสนุกมากกว่าเดิมครับแล้ว
ขับสนุกใช้คำว่าขับสนุกนะคะ
เรารู้สึกว่าการมั่นใจ มันกลับมาครับแล้วเราก็จะขี่แบบได้ปลอดภัยขึ้นด้วยครับครับผม